แนะนำให้ทุกคนรู้จักอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเจ้าตัว EDUPICO นะคะ EDUPICO เนี่ยก็จะเป็นชุดการเรียนรู้สำเร็จรูปนะคะที่สามารถทำได้หลายโปรเจกต์เลย ซึ่งทางเราเนี่ยก็มีทั้ง Resource Hub และ Tutorial ในการทำโปรเจกต์หลาย ๆ โปรเจกต์เลย ไม่ใช่แค่โปรเจกต์ IoT ธรรมดานะคะ โปรเจกต์ AI ด้วย Husky Lens เนี่ยเราก็มีด้วยเช่นกัน ใน Resource Hub ของ EDUPICO เนี่ยก็จะมีทุกอย่างเลยตั้งแต่เริ่มต้นนะคะว่าเราจะ set up หรือว่าโปรแกรมที่ใช้คู่กับตัว EDUPICO นะคะอย่าง Thonny นะคะมีตั้งแต่การติดตั้งแล้วก็มี AI version นะคะการประกอบ EDUPICO เข้ากับตัว Husky Lens นะคะ ตอนนี้เนี่ยมี Microblock เข้ามาแล้วที่สามารถ develop ตัวโปรแกรมเนี่ยด้วย Block Code ได้แล้วนะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่ในหน้า Home ทั้งหมดนะคะ ต่อมาจะเป็น chapters ค่ะ ก็จะเป็นการเริ่มต้นทีละน้อยนะคะ เพื่อทำความเข้าใจตัวบอร์ดและการใช้component ต่างๆ อย่างเช่นตัว potentiometer การใช้จอ OLED ต่างๆนะคะ รวมไปทั้งโปรเจกต์ต่างๆ อีกด้วยนะคะ ว่าเมื่อเราเข้าใจแล้วเนี่ยจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้เป็นโปรเจกต์ได้อย่างไรบ้างนะคะ